แกพูดยังไงนะฮะเรื่องเลียนแบบในทีวี
เดี๋ยวอ่าแบบนี้กูกูก็ทำได้เขาว่าแบบเนี้ยอ่าฉันว่าเดี๋ยวไปทำทำไมเอ้า
อืม
เอานู่นก็ไม่ได้เอานี่ก็ไม่ได้เขาว่าแบบนั้นนะ ฉันว่าเอาเดี๋ยวไปไปพระมันทำอะไรกันเราไม่มีเรื่องอะไรก็หยุดใช่ไหม
อืม
เออไปฝืนทำไมอ่ะเออแม่รถสมัยนี้นะเยอะไป
อืม อืม
คันนี้ไม่ได้เอาเอาไปหน้าคันใหม่มีเยอะไป
อืม
แต่เขาเขาเป็นคนว่าอยากได้แล้วเขาอยากอยากได้อยากเอาเยอะใจทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นเป็นคนอยากได้ให้ให้คนเร็ว
อืม
อยากได้ อืม
ใจร้อนด้วย
ใจร้อน
อืม
อืม
ครับคือเอาเอาแต่ใจหรือยังไง
ใช่ใช่จริงลูกจริงเอาใจใจ
อ๋อ ครับ